หลายเว้ยมื่อนี้พี่น้องเฮาเนาะ หลายคักหลายแน่เนาะ แบบนี้ทุกครั้งเลยเด้อย่ามประชุมพี่น้องครับ ปีที่ผ่านมาได้อยู่บ่ครับไรละพันได้บ่ ได้อยู่บ่ หน่อยผมก็บ่ได้ว่า ผมขออนุญาตเปิดการประชุมเป็นทางการนะพี่น้องเด้อ เพื่อบ่ให้ท่านเสียเวลา ผลละคนกับพิธุระก็เข้าใจอยู่นะครับผม ขออนุญาตเปิดประชุมเป็นทางการนะครับสวัสดีพี่น้องเฮาเด้อทุกท่านทุกคนนะครับผม ผมบุญส่วนสุนล่านะครับเนาะ อยู่กับพี่กับน้องมาเศร้าเอ็ดซะสองปี แต่ว่าพี่น้องยังหักยังแพงคือเก่าเนาะ หักกันไปครับหักกันไป สำหรับวันนี้นะครับผมขอชี้แจง การลงทะเบียนปลูกข้าวนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ทางภาครัฐ เพิ่นให้ลงทะเบียนข้าวนาปีปีนี้นะครับเพิ่น เคร่งครัดกว่าเก่าเด้ แต่เก่าเขาง่ายๆเนาะ พลคนก็มีไฮ่มีนามีป่ามีดง มีนาสิบไร่ แต่ว่ามีป่าสามไร่ กรรมการเขาก็ลงให้เต็ม บาดนี้บ่ได้นะครับเพิ่นดำเนินคดีกันมาหลายแล้ว พยาบาลก็ติดคุก เจ้าของนาก็ติดคุกเอาไปเอามา เพราะฉะนั้นเขาเป็นไปตามความเป็นจริง เพราะว่าเพิ่นต้อง เพิ่นมีรูปนะครับรูปถ่าย จับ จี พี เอส แล้วก็มีรูปถ่ายแปลง ตัวกันบ่ได้นะครับเที่ยวนี้ เอาตามความเป็นจริง เนาะ ในส่วนตรงนี้นะครับ แปลงปลูกจริงนะครับก็ให้ตัวกันตัวก็บ่ได้นะครับพี่น้องก็อย่าเครียดเด้อ พี่น้องลงทะเบียนไว้สิบไร่ แต่ว่ากรรมการจับแปลงไม่ได้แปดไร่ ก็เอาตามนี่เด้ครับ มันมีระบบ ตัวก็บ่ได้ครับผม แต่ว่าตัวนี้ก็ตัวพี่น้องนะนี่ เอาตามความเป็นจริงนะครับเด้อขอทำความเข้าใจ ครับผมก็ต้องเสียใจ เออไปก็บ่ผิด เจ้าก็บ่ผิดจังซี่นะพี่น้องหมายความว่าจังซี่เนาะ เออ แล้วก็คณะกรรมการเพิ่นก็แต่งตั้งขึ้นนะครับหมู่บ้านละห้าคน คณะกรรมการผู้ดูแล ประกอบด้วย ผู้ใหญ่ชวนคุณละล่านะครับ แล้วก็ผู้ซอยทั้ง สามท่าน และซ้ำ กมนะครับกมหมู่บ้าน หรือว่าตัวแทนเกษตรกรอายุขึ้นนะครับให้พี่น้องจับ แม่พนมมีชัยนะครับผม สุดยอด แล้วครับนอกนี่แหละคือ ตัวแทนในด้านเกษตร พี่น้องบ้านเฮาปรึกษาเพิ่นได้ ถ้าไม่เรื่องเกี่ยวกับเกษตร นี่เพิ่นไปอบรมอยู่บ่เศร้า นะครับเพิ่น คงจักหลายเติบนะครับสำหรับแม่พนมเนาะ เป็นคนที่ ฉลาดเติบนะครับในด้านยิ่งนะครับ ก็ไว้วางใจได้นะครับระดับหนึ่ง สำหรับแม่พนมเนาะ ออกกมหรือว่าเกษตรประจำหมู่บ้านเออ จีซอยกันพี่น้องครับผม ต่อไปนะครับเรื่องขึ้นทะเบียนนี่ ผมให้ผู้ซอยเพิ่นไปประชุมสองสามเทื่อ ผู้ใด ส่งตัวแทนมาหมู่บ้านละคน ก็เลยส่งผู้ซอยผู้เลิศผู้พลปอง ที่จะมาให้รายละเอียดพี่น้องได้ครบถ้วน วันซะ นะครับเนาะ เชิญผู้ซอยเพิ่นนะครับ ให้เพิ่นชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับทะเบียนเข้าหน้าปีครับผม
ครับก็สวัสดีนะครับผมพี่น้องบ้านเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับก็บ่มีเรื่องแนวบอกดอกเนาะอันเก่าว่าก่อนเนาะแม่เนาะ พยาบาลเราไปแล้วนะครับเรื่องต่างๆนะครับที่ ผิดกฎบอกกฎหมายนะครับเรื่องเกี่ยวกับเฮาเสียใจกัน นะครับดูแลซึ่งกันและกันในชุมชนนะครับของเฮาก็สำหรับการลงทะเบียนปีนี้นะครับก็ติดตามความเป็นจริงนะครับตามทะเบียนรายชื่อนะครับณปัจจุบันนี้มันมีทั้งเบิด นะครับมีทั้งเบิดแล้วปีกายนะครับขออนุญาต นะครับผมคือยกตัวอย่างนางโสภารัตยานะครับปลูกเขา ดอกมะลิหาไร่ข้าวเหนียวหาไร่ นะครับปีที่แล้วเนาะปีนี้เพิ่นก็ได้ขายไปแปลงหนึงมันก็ มันก็สิเหลืออยู่หาไร่นะครับของเพิ่น แล้วก็เวลาปลูกหาไร่แล้วเมื่อไปจับ จี พี เอส ได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันสิเหลืออยู่สามไร่ก็แล้วแต่มัน เนาะแม่ เหมือนสิได้หกไร่จังว่ากันใหม่ นะครับก็แล้วแต่ ได้หลายก็ผิดแต่ว่าได้หน่อยผิดแท้นะครับแต่ว่าจำใจกับผิดคือกันแต่ผมก็ยังผิดอยู่ผมไปรู้เจ้าของโอ้ตัวเขาตัวนี่วะ เอาจริงเลยนะตัวเขาเจ้าตัวเลยวะสนอง นะครับก็ไม่อย่างไรนะครับสำหรับการประชุมก็คือชี้แจงพี่น้องไปฟังเบื้องต้นแล้วเกี่ยวกับการจับ จี พี เอ ต่างๆนะครับ ก็จะว่ากรรมการให้เราเองนะครับก็คือผมจับของไอ้ เพิ่นมาขึ้นทะเบียนว่างัน นะครับวาดภาพแปลงแล้วนี่นะครับคือวาดภาพแปลงที่ปลูกจริงเดี๋ยวออกมจะเบิ่งน้ำกันเด้อเพราะว่าแปลงที่ทุกเจ้า เพิ่นมันมีเนื้อที่ปลูกจริงอยู่หกไร่หาที่สองตารางวา นะครับแต่ว่าเพิ่นมาลงทะเบียนกันหกไร่หนึ่งงานสามสิบสามตารางวาเพิ่นว่าแม่นบ่ แต่ว่าพื้นที่ปลูกจริงนะครับตามบ้านไปแล้ว มันหกไร่ห้าสิบสองตารางวา ก็เลยได้ตัดลงในส่วนหนึ่ง นะครับ การออกไปนะครับเสียวไปมาทุกหลังคาเรือน แล้วก็จะนัดเป็นโซน นะครับเดี๋ยวผมผมจะวางแผนซะก่อนว่าจะเขียนไล่ซื้อโซนใดก่อนก็จะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องไปถ่ายตัวหน้า แล้วก็พร้อมถ่ายรูปกัน นะครับ เดี๋ยวไปวางแผนก่อนมือนี้มืออื่นนะครับวางแผนว่าสิออกโซนใดก่อนจะติดตารางออกไปแล้วก็เสียพยาบาลประชาสัมพันธ์นะครับให้พี่น้องเตรียมความพร้อมไว้เออไปถ่ายบนเรื่องว่าขาไก่ต้มไก่ถ่ากันแล้วไปยัง <laughs> เออถ้าจะกินต้มไก่ก็จะขึ้นไหนจักไรอยู่หรอกว่า <laughs> นะครับเนาะอากาศก็มีตามนี้เนาะพี่น้องเราจะได้กับจะเกี่ยวอะไรเนาะเขาว่ามาสั่นก็ตามต้นเขานะครับ แล้วก็กระจายว่าบักใดบักนั้นบักใดดอกกรรมการก็จะเบิ่งน้ำยุ่นละก็อยากพี่น้องเขาได้อยู่นะครับถ้ามันหน่อยหลายก็จะเพิ่มให้ ถ้ามันหลายหลายก็จะลดลง บ่เกินยี่สิบไร่นะแต่ละบุคคลห้ามเกินยี่สิบไร่นะเพราะว่ารัฐบาลเขาให้ยี่สิบไร่อยู่แล้ว นะครับ บ่เกินกันเพราะไม่ไม่เอามาหลายแปลงเราเกินแล้วสี่สิบห้าสิบ แล้วก็จะได้ยี่สิบก็เก่าแล้วลงไปก็ลงไปซื้อๆสู้กัน <laughs> เออลงไปเพราะเขาพอเราเอาว่าว่าจะเป็นทะเบียนซื้อ นะก็จะไม่มีอย่างหลายครับรอฟังประกาศได้ซื้อเด้อว่าเดี๋ยวผมผมจะแบ่งกลุ่มซะก่อนว่า มื้อนี้เสียไปทางผุดก่อนบ่ทางเกษตรก่อนบ่สีหน้าเดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบอีกทีนึงนะครับยามมื้อเช้า หรือยามมื้อแลงนะครับประกาศหกโมงแลงหรือว่าหกโมงเช้าให้พี่น้องไปเตรียมความพร้อมไว้ มื้อนี้ก็คงจะบ่มีอีหยังหลายดอกเนาะ
ลาคนยังหูจักว่าสิไป
คันผู้ใดสงสัยหยังก็จังมาถามนะครับจะฝากเมื่อเดินมาคุยกันซะก่อน ของตำบลหนองหมีคุณมาอ่อนนนท่า มาบ่ มาอ่อนนนท่าไปถึงตำบลหนองหมีเด้อล่ะบ้านพะเยา ปีนี้เขาบ่ให้ <laughs> แล้วก็ผู้ใดอยู่นอกเขตบุคคลใดอยู่นอกมีพื้นที่อยู่นอกเขตตำบลกุดชุม นะครับให้ไปลงทางพุทธบ้านน้ำมันจะติดทางคำเตยเนาะคำเตยโนนเปื่อยหนองหมี มีสามตำบลฐานะผู้ใดอยู่ตำบ้านกุดเกสรกับลงตำบลกุดเกสร ถ้าอยู่ในตำบลกุดชุมสามารถลงได้อยู่ครับเกษตรเพิ่นว่าเพราะว่า แต่ละตำบลก็จะแบ่งพื้นที่ของเขาเรียบร้อยแล้ว และพื้นที่ของเขาก็ครบ ทีนะเวลาเขาจับพิกัดแล้วว่าพื้นที่ขาดไปใส่ ก็คือของไอ้บางของมันท่ามาอยู่บ้านเฮาที่แปดไร เป็นว่าลำห้วยบ่ เนี่ย ลำห้วยแคน แต่ว่าออกจากบ้านพุทธเฮาโมจากวัดหนองแคนนั่นเสร็จมา
เดี๋ยว เดี๋ยวแดงไปแล้ว เออเมื่อบุตรทรักษ์ มาประชุมนะครับ เขตบ้านเราเฮาเขตทำตะวันตก มาหน้าทางหวยหน้าไม่ได้พอดี ปฏิลงมาทางเส้นหน้าพอดีตูเลย
ลำลำหวยหน้าเขาใส่บ่
พอได้เต็มไปพ้น มันสิรัดเข้ามาหนทางเส้นหน้า ลูกตูนี่ทางหิน
คือพยาบาลท่านดำนะครับ หน้าเขาใส่อยู่ตำบลน้องหมี
เออ
มันบ่ มันมันพาหวยไปเนี่ย
จักตำบลได้แล้วแต่ว่าเขียนรับผิดชอบที่ดิน
คือพยาบาลท่านดำนะครับ มาเรามาเราพุทธสอนนี่เขต
เออพอดี
น่าไปจำนองอยู่
ใส่ไปโบลู
หา อยู่บัวหาน้องมีน่าจะ
ว่าน้องมีตัวที่ ไปขึ้นพูดบอกขึ้นได้เลย มีผู้ใดอย่างนี้
เดี๋ยวทำมีข้อมูลเก่าข้อมูลเก่าอยู่นี่ขออนุญาตเนาะ อ่าผู้ใดมีข้อมูลเก่าอยู่นี่ผมก็ขึ้นให้อยู่นี่แต่ว่า เวลามันเด้งออกไปแล้วอาจจะรายชื่ออาจจะบ่อยู่นำเฮา รายชื่อจะตกไปตำบลหนองหมีก็ได้สินะ แต่ว่าเพื่อให้พื้นที่ เจ้าของพื้นที่เพื่อรับทราบ เนาะคือผู้ใหญ่บ้านหนองหมี ผู้ใหญ่บ้านพะเยาเขาจะรับทราบนำว่า เห็นมาขึ้นทะเบียนนำนี่เด้อหาเทีย เขาออกมาประชาคมแม่นบ่ อ่านชื่อเฮาเขาเจ้าก็บ่รู้จักเนาะหาเทียเขาไปขึ้นนำเขาเจ้านะ หาเทียตกไปก็นายจำนองผาสุกตกอยู่บ้านกุฎไกสอน นั่นบ่ล่ะ เกษตรนำไปพุ่นนะ แล้วปีนี้สิให้ถ้า บางอ่อนวันท่าไปซะก่อนผู้เดียวอยู่ไกลกูมู เฮ้ยจำลองอยู่พื้นที่เดิมซะก่อนเด้อ บางอ่อนวันท่าเพราะมันขามสองบาทไม่น้องเรื่องกับบัตรวันเยา เพราะช่วงนี้มันมันอยู่ในระยะน้องแค้นอยู่ ถ้าปฏิจดใส่นะครับเดี๋ยวจะไปถามทางตำบลอีกทีนึง นะครับคงจะไม่อย่างไรนะพี่น้องขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้าใจแล้วก็รอรับ ความสิได้ดีของเฮาสิได้หน่อยได้หลายก็สามารถทำใจไว้สักก่อนได้แม่เด้อ <laughs> ฮอดเวลาหลังจากเดือน สามสิบตุลาเขาเสียมีออกมาประชาคมอีกทีนึงว่า พื้นที่ปลูกทั้งหมดสิบไร่แม่นบ่คือเก่าห้องนั่นล่ะ โอเคเพื่อที่จะให้ท่านผู้ใหญ่บ้านปิดประชุมซะก่อนจะไปอย่าฟังไปอย่าฟัง
เดี๋ยวเด้อ ให้ปิดประชุมไปทางการได้เด้ แต่พี่น้องบางคนก็สงสัยเนาะ อ่าบ้านนั่นหมู่นั่นเพิ่นเฮ็ดจังซั่น เพิ่นคือขึ้นทะเบียนจังซี่ มีสองสองประเด็นนะครับ สิขึ้นใหม่ทั้งเบิดเฮ็ดใหม่ก็ได้ หรือเขาเฮ็ดแบบเก่านี่ก็ได้มีสองแนว บ่ต้องสงสัยเด้อ ทางที่ประชุมเฮานี่เอาตัวนี้ หมู่สามเฮา เอาแบบฟาร์มบุกลงทั้งระบบ เขาเจ้าหมู่สิบเก้าเขาเจ้าเฮ็ดไม่เบิด แต่ว่าพวกผมว่ามันสิยากสูสีกัน ก็เลยเอาตัวนี้ ชัดเจนไหมพี่น้องเนาะ โอเคเอายกมือครับยกมือให้เป็นไปทางการ โอเคครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับผม มาแล้วครับขอบคุณหลายๆ